สวัสดีครับ จากเพจ 39 Custom นะครับ นี้จะมารีวิว SR400 นะครับ ปี 1994 นะครับ เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะครับ จะให้ดูรอบๆรถก่อนนะครับ ทรงเดิมๆเลยนะครับคันนี้ โดยรวม สวยเลยนะครับ ดูรายละเอียดกันนะครับ ยางหน้า ดอกเต็มเลยนะครับ Vee Rubber นี่นะครับ ดอกหนาๆเลย ดุมดำนะครับ ยางหุ้มโช้คเดิมเลยนะครับ มีรอยสนิมตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตัวถ้วยนี่บุบนิดนึงนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ กระจกเดิม เรือนไมล์ขึ้นครบนะครับ จับทริปใช้ได้ปกติ นี่นะครับ ไมล์วัดรอบขึ้น ไมล์ความเร็วขึ้นนะครับ ไฟสถานะปกติทุกอย่าง ดูถังนะครับ ถังจะมีรอยลักยิ้มตรงนี้นิดเดียวนะครับ แทบจะสังเกตไม่เห็นนะครับ แต่สีเป็นเดิมๆญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ ถังฝาเชล ก็ดูเครื่องนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ แห้งๆญี่ปุ่นเลย ใครชอบแบบนี้ก็ จัดได้นะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ไม่ได้ทำสีอะไรมาเลย เครื่องเดิมๆญี่ปุ่นจริงๆนะครับ คาบูเป็นลูกชักนะครับ บิดนี่หน้าหงายเลยแรงๆนะครับ ดูกระเป๋าข้างกันนะครับ กระเป๋าข้างก็ แต่สีผมว่าประมาณสัก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สีคือเดิมๆญี่ปุ่นเลยนะครับ สวิงอาร์มไม่หลวมนะครับ ไม่โยก แน่นๆเลยครับ โช้คหลังเดิม ไฟท้ายเดิมนะครับ แก๊ปยังอยู่ครบ ตัวนี้ยังมีสติกเกอร์ญี่ปุ่นอยู่เลยครับ ก็ บังโซ่ก็ญี่ปุ่นเลยนะครับ สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ ดอกเต็มเลย ขอบเป็น DID นะครับ Japan หน้าหลังนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ DID Japan ยางหลังก็ Vee Rubber นะครับ ดอกเต็มเลย ไม่แตกนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ดูฝาข้างตรงนี้นะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึง นะครับ มีตำหนิอะไรผมบอกหมดนะครับ ก็เครื่องฝั่งนี้ ก็ บังโคลนหน้านะครับ บังโคลนหน้ามีรอยร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับไม่มีผลต่อการใช้งาน มือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ ดูถังตรงนี้ก่อนนะครับ ถังฝั่งนี้ไม่บุบนะครับ สวยๆเลย โลโก้แท้นะครับ นี่นะครับ ของแฮนด์ฝั่งนี้ แล้วก็ มือเบรกไม่หักนะครับ ดูระบบไฟกันนะครับ ไฟผ่ามาก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟสถานะติดครบ ไฟผ่าหมาก ไฟหน้าติด <coughs> ไฟผ่าหมากหลัง ไฟท้ายติดนะครับ ดูไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวาครับ แตรดังนะครับคันนี้ ต่อไป ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับติด <coughs> เรามาดูเอกสารกันนะครับ เอกสารปึ้งใหญ่เลยนะครับ เป็น สรรพสามิตรุ่นเก่านะครับ ตัวจริง มีใบเสร็จใบชมพูพร้อมนะครับ แล้วก็ อินวอยอีกปึกหนึ่ง นี่นะครับ หนามากเลย มีบัตรประชาชนเจ้าของเก่าด้วยนะครับ ผมเปิดให้ดู นี่นะครับ บัตรประชาชนเจ้าของเก่าคมกิจ คนนี้ก็ชื่อคมกิจนะครับ มาดูเลขคอกันดีกว่าครับ นี่นะครับ เลขคอเดิมๆเลย 303852 ไม่ตอกนะครับ 303852 โอเคครับ แล้วก็เครื่อง 2H6 เครื่องก็ไม่ได้ลบมานะครับ ไม่ได้ตอก เดี๋ยวมาดูคลิปเสียงกันดีกว่าครับ เครื่องเย็นๆเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ อันนี้ จะมีเสียงกระเดื่องวาล์วนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังมาก ไปดูรอบๆอีกทีนะครับ วัดรอบขึ้นนะครับ นะครับ บิดติดมือเลยนะครับ ไม่ควันนะครับ